ก่อนเริ่มฟังนิทานบ้านนาลัน อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นารันด้วยครับ
และเห็นเซียวเหยียนตกเป็นรองในเวลาอันสั้น ทุกคนบนป้อมกำแพงต่างหัวใจบีบเกร็ง การสับประยุทธ์ของเหมยตู้ซาและเยี่ยนลัวเทียนเข้าสู่ช่วงทะลุจุดเดือด หากเซียวเหยียนสกัดสามผู้เฒ่ามูหลันไม่อยู่ ผลลัพธ์ท้ายที่สุด เกรงว่าจะเลวร้ายอย่างคาดไม่ถึง วางใจเถอะ ไม่น่ามีปัญหาอะไร เจ้าหนุ่มนั่นยังมีไพ่ตายอีกหลายใบที่ยังไม่ได้งัดออกมาใช้ มือบีบแน่น ไหโปตงยิ้มปลอบตัวเอง พวกเจียสิงเทียนได้ฟังพยักหน้าเล็กน้อย พวกเขาประจักษ์แจ้งในฝีไม้ลายมือของเซียวเหยียน อานุภาพของบัวเพลิงพิสดารที่แม้แต่หยุนซานยังถูกระเบิดจนเสียพลังต่อสู้ เรียกได้ว่าน่าสะพรึงกลัวถึงขีดสุด ถ้าเซียวเหยียนสำแดงสิ่งนี้ออกมา คิดว่าต่อให้อีกฝ่ายตรงข้ามเป็นผู้แกร่งกล้าระดับปรมาจารย์ยุทธก็ต้องขาดทุนไม่น้อยเช่นกัน เย่เมยได้ยินพวกเขาสนทนา กลับส่ายหน้าไปมา นางรู้จักเซียวเหยียนน้อยไป ฉะนั้นไม่ทราบว่าเขามีกลเม็ดเด็ดพรายอันใดบ้าง เพียงเห็นจากสถานการณ์ต่อสู้เมื่อครู่ เซียวเหยียนตกเป็นรองชัดเจน หากยังเป็นเช่นนี้ต่อไป อยากจะรับประกันว่าเขาจะไม่บาดเจ็บ เจ้าหมอนี่จะอวดเก่งเกินไปแล้ว เย่เมยนึกสะท้อนในใจ ใบหน้าผุดรอยยิ้มคืน หลายคนบนป้อมกำแพงเพียงพูดคุยกันสั้นๆ ไม่กี่คำ ก็รีบมุ่งสายตาไปยังสังเวียนต่อสู้สองจุดกลางเวหา ซึ่งเกี่ยวพันถึงความอยู่รอดของจักรวรรดิเจียหมา เซียวเหยียนกระพือปีกอัคคีเบาๆ ลอยตัวกลางอากาศ ลูกตาดำจัดทอประกายวูบไหว การยังเชิงหลายยกก่อนหน้านี้ เขาค้นพบว่าสามคนนี้จะลงมือจู่โจมทีละคน และพลังฝีมือของผู้จู่โจมจะพุ่งสูงขึ้นถึงขั้นเทียบเท่ากับระดับปรมาจารย์ยุทธในพริบตา หรือเคล็ดวิชาไตรอสูรทมิฬที่สามคนนี้ฝึกปรือ จะทำการหลอมรวมพละกำลังของทั้งสามเข้าด้วยกัน จนกระทั่งบรรลุถึงระดับชั้นแห่งปรมาจารย์ยุทธ ทว่าพละกำลังชนิดนี้เพียงมอบโอกาสสำแดงแก่คนใดคนหนึ่ง และขณะที่คนผู้นั้นสำแดงอยู่ พลังฝีมือของสองคนที่เหลือจะลดฮวบลงมา เคล็ดวิชาชนิดนี้ก็เหมือนการส่งพละกำลังของคนสองคนที่เหลือ ไปรวมอยู่บนร่างของคนที่สามชั่วคราวทำให้คนที่สามถึงพร้อมด้วยพละกำลังของระดับปรมาจารย์ยุทธ หากเป็นเช่นนั้นจริง ขอเพียงรอดพ้นจากการโจมตีของคนที่บรรลุระดับปรมาจารย์ยุทธได้ จากนั้นฉวยจังหวะจู่โจมอีกสองคน เคล็ดวิชานี้ของฝ่ายตรงข้าม อาจจะถูกบีบให้เผยช่องโหว่ออกมา หลังเซียวเหยียนหยุดยั้งท่าร่าง สามผู้เฒ่าหมู่หลันกลับไม่ยินดีมอบโอกาสพักหายใจแก่เขามากนัก ผู้อาวุโสหัวเสือคนนั้นโถมปราดมาอีกครั้ง เสียงพยัคฆ์คำรนอันทุ้มต่ำแผดก้องจากปาก แสงสีโลหิตทวีความเจิดจ้าหนาแน่น ผู้อาวุโสหัวเสือกำหมัดวูบ รัศมีแสงพวยพุ่ง และผนึกเป็นกรงเล็บพลังงานที่แหลมคมสุดเปรียบปราณ กรงเล็บแหวกฝ่าเวหา ทิ้งรอยอ่อนจางหลายสายไว้บนห้วงอากาศเวิงว้าง เจ้าเด็กน้อย รับความตาย ผู้อาวุโสหัวเสือตวาดลั่น ร่างพลันถลันพรวดโผล่ขึ้นตรงหน้าเซียวเหยียนในพริบตา กรงเล็บคมกริบและแลดูลี้ลับพิสดารเป็นพิเศษ ภายใต้การอาบย้อมของพลังงานสีโลหิต เขากระตุกแขนวูบ กรงเล็บตะปบใส่คอหอยเซียวเหยียน หากหนึ่งท่านี้บรรลุเป้า ต่อให้เซียวเหยียนมีเพลิงหฤทัยบัวแก้วคุ้มกาย ก็หนีความตายไม่พ้น ลูกตาเซียวเหยียนหดเล็กลงเล็กน้อย ขณะจ้องมองกรงเล็บที่ขยายใหญ่ด้วยความเร็วสูงนั้น ฝ่าเท้าแลบแปลบด้วยประกายแสงสีเงิน พลันร่างไหวโคลงเบาๆ สวบ กรงเล็บพกพาวายุพิโรธจู่โจมมา ตะปบคอหอยเซียวเหยียนท่ามกลางสายตาตื่นสถานนับไม่ถ้วนบนป้อมกำแพง แม้กรงเล็บตะปบใส่คอหอยถนัดถนีหากก็ทะลุผ่านไปในบัดดล คนบนด่านแลเห็นเช่นนั้น ต่างถอนใจโล่งอกกันทั่วหน้า เงาซ้อนเหรอ กรงเล็บเจาะผ่านภาพมายา ผู้อาวุโสหัวเสืออุทานดังเอะ ตามด้วยเค้นเสียงหัวเราะท่าร่างไม่ทันหมุน ฝ่าเท้ากลับตวัดเตะกลับหลังใส่ห้วงอากาศห้วงหนึ่งสุดแรง เปรี้ยง เงาดำสายหนึ่งถูกพลังแกลกล้าสายนี้เตะกระเด็นออกไปในบัดดล ผู้อาวุโสหัวเสือเหลียวหน้าเล็กน้อย พลันพบว่าบนใบหน้าอ่อนวัยนั้นประดับด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์หลังฉงนใจเล็กน้อย ผู้อาวุโสหัวเสือกลอกตาควับ เขาพบว่าทิศทางที่เซียวเหยียนกระเด็นไป ถึงกับเป็นตำแหน่งยืนของผู้อาวุโสหัวสิง ชั่วหนึ่งว่าประกายไฟ เซียวเหยียนได้หยิบยืมแรงเตะของผู้อาวุโสหัวเสือโผล่ขึ้นเบื้องหน้าผู้อาวุโสหัวสิงในพริบตา พลันหุบมือเป็นหมัดชกใส่ผู้อาวุโสหัวสิงเต็มเหนียวแปดสุดยอดพิฆาต เสียงตวาดทุ้มต่ำแพร่ดังหมัดเซียวเหยียนทุบบนตำแหน่งหัวใจของผู้อาวุโสหัวสิงปานสายฟ้าแลบทว่าจังหวะที่เข้าเป้า เซียวเหยียนพลันหน้าเปลี่ยนสี เพราะเขาพบว่ากลิ่นอายระดับปรมาจารย์ยุทธหอบหนึ่งทางโถมจากในกายผู้อาวุโสหัวสิงตรงหน้ายังเหลือเชื่อ เปรี้ยง กำปั้นพกพาพลังแกร่ง จู่โจมแผงอกผู้อาวุโสหัวสิงอย่างหนักหน่วงทว่าทรวงอกของฝ่ายหลัง กลับเว้าลงเป็นวงโค้งหวาดเสียวอย่างอัศจรรย์ ผู้อาวุโสหัวสิงมองดูเซียวเหยียนหน้าถอดสีด้วยแววตาเยียบเย็นเสียยิ้มและตบท้องน้อยตนเองฉาดหนึ่ง ทันใดนั้นพละกำลังสุดสะพรึงขุมหนึ่งพรั่งพรูจากรอยเว้าบนหน้าอกดุจน้ำป่า สาดพุ่งออกมาอย่างมืดฟ้ามัวดิน พว พละกำลังสุดสะพรึงทะลักทลายใส่ท่อนแขนเซียวเหยียนอย่างบ้าคลั่ง มีผลทำให้แขนเสื้อของเขาขาดกระจุย แล้วร่างก็ปลิวถลาออกไป เซียวเหยียนถูกซัดกระเด็นอีกรอบทำให้หัวใจของฝูงชนบนป้อมกำแพงบีบเกร็ง ส่วนกองทัพพันธมิตรที่ดำเป็นพืชตรงมุมไกล กลับใช้โยโหร้องเสียงดังกระหึ่ม เซียวเหยียนกระพือปีกอัคคีทรงตัว แววตาเครียดเคร่งถึงขีดสุด ความอัศจรรย์พันลึกของเคล็ดวิชาไตรอสูรทมิฬผิดจากที่เขาคาดคำนวณ เด็กน้อย ดูเหมือนเจ้าจะมองออกบ้างแล้ว สามคนโอบล้อมเซียวเหยียนอีกครั้ง ผู้อาวุโสหัวเสือยืนตระหง่านกลางหาวเคนหัวเราะกล่าวเขาย่อมรู้สึกได้เมื่อครู่เซียวเหยียนจงใจหยิบยืมพละกำลังของเขาเพื่อเข้าใกล้สองคนที่เหลือจากจุดนี้แสดงว่าเซียวเหยียนน่าจะล่วงรู้แล้วว่าเคล็ดวิชาไตรอสูรทมิฬ เพียงมอบพลังฝีมือระดับปรมาจารย์ยุทธแก่คนผู้เดียวในแต่ละครั้งไตรอสูรทมิฬเป็นหนึ่งในเคล็ดวิชาชั้นสูงของหุบเขามู่หลันหากถูกคลี่คลายโดยง่ายปานนั้นอย่ามีคุณค่าความหมายอันใดแม้กล่าวว่าเคล็ดวิชานี้มอบพลังฝีมือระดับปรมาจารย์ยุทธได้ครั้งละหนึ่งคน ทว่าธาตุปราณจิตของเราสามคนหลอมรวมเป็นหนึ่งขอเพียงคนในจุดความคิดขึ้นเช่นนั้นพละกำลังระดับปรมาจารย์ยุทธก็จะถ่ายทอดถึงในกายอีกคนในเวลาอันสั้นระดับความเร็วของเจ้ายังห่างฉันอีกไกลจากความเร็วในการส่งต่อพละกำลังของพวกเรา ผู้อาวุโสหัวสิงตบหน้าอกเบาๆขณะกล่าวเยาะนี่ไม่นับเป็นความลับอันใดคนที่ประมือกับพวกเขาล้วนสามารถสังเกตเห็นจุดนี้ได้ดังนั้นเปิดเผยออกมากลับไม่ได้สร้างความยุ่งยากอันใดต่อฝ่ายตน เซียวเหยียนมุ่นคิ้วเล็กน้อยสามคนนี้ฝึกปรือไตรอสูรทมิฬถึงขั้นแตกฉานล้ำลึก สามารถส่งต่อพละกำลังถึงกันได้ดังใจคิด เว้นแต่เขาจะใช้ออกด้วยกระบวนท่าพิสดารไม่เช่นนั้นปะทะกับคนใดคนหนึ่งล้วนต้องเผชิญกับพละกำลังสุดสะพรึงของระดับปรมาจารย์ยุทธทั้งสิ้น สามคนนี้หาไม่ใช่ยอดฝีมือทั่วไปต่อให้เซียวเหยียนสำแดง 3,000 อสนีบาทก็ยากจะรอดพ้นการจับสัมผัสของอีกฝ่ายได้ ใครจะทำให้สามคนนี้จับทางไม่ถูกนับว่ายากเย็นอยู่บ้างจริงๆ สามผู้เฒ่ามู่หลันพวกท่านทำอะไรอยู่เด็กน้อยระดับมหาราชันยุทธคนหนึ่งถึงก็ต้องเสียเวลามากมายปานนี้ ขณะเซียวเหยียนกำลังใช้ความคิดตรงมุมไกลกลับมีเสียงเกรี้ยวกราดของเยี่ยนลัวเทียนดังมาเพียงเห็นเจ้าหมอนั่นกำลังมือไม้ชุลมุนภายใต้การกระหน่ำโจมตีอย่างร้อนแรงของเหมยตู้ซา โวยวายอันใดเด็กน้อยนี่หาไม่ใช่มหาราชันยุทธทั่วไปพลังต่อต้านจัดว่าแกร่งกร้าวสุดยอด ผู้อาวุโสหัวเสือขมวดคิ้วพลางเบะปากทว่าสีหน้ากลับทวีความเหี้ยมเกรียมสายตาวาวโรจจับจ้องเซียวเหยียนเขม็งก่อนบอกกับพวกพ้องทั้งสองด้วยสีหน้าเครียดจัด รีบกำจัดโดยไวเถอะ ผู้อาวุโสอีกสองคนพยักหน้ารับคำพลังงานสีโลหิตที่ห่มคลุมบนผิวกายทวีความแข็งแกร่งขึ้นอักโข รับรู้ถึงพลังสภาวะของคนทั้งสามเซียวเหยียนพลูลมหายใจยืดยาวถึงกับหลับตาลงช้าๆและทันทีที่หลับตาฝ่าเท้าพลันแปลปราบด้วยแสงสีเงินอันโชติช่วงสุดขีดแสงสีเงินกลุ่มนี้แผ่ขยายด้วยความเร็วสูงห่วงหายใจเข้าออกก็ห่อหุ้มสะพางกายมิดชิดประกายแสงแผ่ขยายเซียวเหยียนลืมตาฉับพลันเพียงแต่ว่าลูกตาดำจัดคู่นั้นบัดนี้เปลี่ยนเป็นสีเงินยวงและดูวิจิตรพิสดารยิ่ง 3,000 อัศนีบาท 3,000 อัศนี เซียวเหยียนประสานท่ามือเงาซ้อนรูปฝ่ามือลอยว่อน พลันร่างกระตุกวูบอย่างแรงตามติดด้วยเงาแสงสีเงินสองสายที่รูปโฉมเหมือนกับเซียวเหยียนทุกประการแยกย้ายจากในกายเขาออกมา 3,000 อัศนีนี่คือขั้นสุดยอดของ 3,000 อัศนีบาทหลังจากบรรลุถึงระดับมหาราชันยุทธเซียวเหยียนสำแดงอานุภาพแห่งทักษะยุทธชั้นดินชนิดนี้ในขอบเขตสูงสุดเป็นครั้งแรกทันทีที่เงาแสงสีเงินสองสายปรากฏเซียวเหยียนสามคนแยกย้ายกันโถมปราดถึงตำแหน่งยืนของสามผู้เฒ่ามู่หลันในบัดดล และเห็นเงาแสงสามสายที่จำแนกไม่ออกว่าสายใดคือร่างต้นและสายใดคือเงาซ้อนสีหน้าของสามผู้เฒ่ามู่หลันเปลี่ยนเป็นปั้นยากขึ้นมาแล้วหนึ่งฉากที่ปรากฏขึ้นเหนือเวหากระทันหันดึงดูเส้นสายตาทั้งมวลเบื้องล่างเช่นกันยามนั้นเสียงฮือฮาดังขรมและเห็นเงาแสงสีเงินที่แตกตัวออกเป็นเงาคนสามสายบนฟ้าไหโปตงตะลึงค้างก่อนอุทานในอึดใจถัดมาเจ้าหนุ่มนี่แต่ไรมาฉะไหนไม่เคยสำแดงทีเด็ดนี้ เจียสิงเทียนสายหน้าไปมาแววตาเคร่งจัดกล่าวยังไม่เต็มเสียงนัก เหมือนจะเป็นทักษะยุทธท่าร่างที่เขาใช้ประจำแต่ตอนนี้เขายึดกุมได้สูงขึ้นอีกขั้นหนึ่งคงเพราะเข้าสู่ระดับมหาราชันยุทธแล้วกระมัง เงาแสงสามสายนี้พวกท่านมองออกหรือไม่ว่าสายใดคือร่างต้น ฟามาจับจ้องเงาแสงสีเงินสามสายนั้นเขม็งเอ่ยถามด้วยรอยยิ้มขื่นเขาพบว่าต่อให้ตัวเองสำแดงฌานสัมผัสถึงขั้นสูงสุดก็จำแนกไม่ออกว่าเงาแสงสายไหนคือร่างต้นของเซียวเหยียนกันแน่ เจียสิงเทียนและไฮโปตงได้ฟังต่างมองหน้ากันและสายหน้ายิ้มเจือน ทักษะยุทธท่าร่างชนิดนี้พิสดารพันลึกจริงๆยามสำแดงออกจะเท่ากับมีตัวตนเพิ่มขึ้นอีกสองตัวตนเพียงร่างต้นอำพรางอยู่ในนั้นย่อมสามารถปล่อยท่าจู่โจมที่อีกฝ่ายไม่ทันตั้งตัวได้ ทั้งสามสบตากันอุทานด้วยความทึ่งจัดเจ้าหมอนี่ช่างมีไพ่ตายงอกออกมาไม่รู้จบจริงๆ เมื่อสามเฒ่าหมู่หลันแลเห็นเงาแสงสีเงินสามสายโถมปราดมาสีหน้าเครียดขรึมเป็นประวัติการเปรียบเทียบกับพวกไฮโปตงพวกเขาแยกแยะไม่ออกเช่นกันว่าเงาไหนคือร่างต้นของเซียวเหยียน คนในบ้านย่อมรู้เรื่องในบ้านตัวเองสามผู้เฒ่าหมู่หลันตระหนักแก่ใจว่าข้อเสียที่ร้ายแรงที่สุดของเคล็ดวิชาที่พวกเขาฝึกปรือนี้คือไม่อาจรับมือศัตรูหมู่มากเพราะต่อให้ใช้เวลาในการถ่ายทอดพละกำลังสั้นจัดแต่อย่างไรก็ไม่ทันอยู่ดีวันนี้แม้ว่าคู่ต่อสู้มีแค่เซียวเหยียนแต่ใครเล่าจะคาดคิดเจ้าหมอนี่ถึงกับแย่งเงาร่างที่มองไม่ออกว่าจริงหรือลวงออกมาได้อีกสองสายที่ทำให้พวกเขาต้องเผชิญกับโจทย์ยากในพริบตา เงาแสงสามสายสองสายคือมายาหนึ่งสายคือของจริงหากสุ่มสี่สุ่มห้าโยกย้ายพละกำลังระดับปรมาจารย์ยุทธไปให้ผิดคนเกรงว่าจะมีคนหนึ่งต้องเผชิญกับการโจมตีสุดหฤโหดจากร่างต้นของเซียวเหยียนแม้กล่าวว่านั่นเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นชั่วขณะแต่เมื่อบรรลุถึงระดับชั้นนี้อย่างพวกเขาอย่าว่าแค่หนึ่งพริบตาสั้นๆก็เพียงพอจะพลิกผันการต่อสู้แล้ว เงาแสงสีเงินขยายใหญ่ในลูกตาทั้งสามคู่สีหน้าพวกเขาสับสนรวนเรอย่างเห็นได้ชัด ระวังด้วยพบร่างตนเมื่อใดโยกย้ายพละกำลังกันเอง ห่วงฉุกละหุผู้อาวุโสหัวเสือกัดฟันกรอดตะโกนบอกเสียงเครียดช่วงเวลาเช่นนี้ความหวั่นไหวกลับจะทำให้ตนเองตกสู่ความเสียเปรียบและหากสังเกตถี่ถ้วนไม่แน่อาจเล็งเห็นช่องโหว่ของทักษะยุทธท่าร่างที่พิสดารพันลึกนี้ของเซียวเหยียนจากนั้นเปิดฉากพิฆาตในถึงท่าโจมตีพอฟังผู้อาวุโสมู่หลันอีกสองคนต่างพยักหน้าแววตาเคร่งขรึมเพ่งมองเงาแสงสองสายที่โถมปราดมาด้วยความเร็วสูงห่วงประกายตาวูบไหวเพียงสอดสายค้นหาจุดอ่อนในเงาแสงนั้นช่วงที่แววตาของทั้งสามวูบไหวเงาแสงสามสายลุถึงในที่สุดแสงเจิดจรัสสว่างจ้าไม่เพียงเป็นอุปสรรคต่อเส้นสายตาหนำซ้ำพวกเขายังพบว่าเงาแสงสามสายล้วนสะกดพละกำลังแก่กล้าไว้ เงาแสงสีเงินใกล้เข้ามาทุกขณะผู้อาวุโสหัวเสือนิ่งเฉยไม่ขยับสายตาจ้องเขม็งเงาแสงที่พุ่งปราดมาหาตน ชั่วขณะใดขณะหนึ่งลูกตาหดวูบอาจเพราะเส้นสายตาแน่วนิ่งสุดขีดเขาพลันพบว่าเงาแสงสายนี้จู่ๆสั่นกระเพื่อมประกายแสงสีเงินอันเจิดจรัสนั้นหม่นลงเล็กน้อยและจังหวะนั้นเองดวงตาของเขาแลเห็นใบหน้าเลือดเย็นที่เร้นพรางอยู่ในแสงสีเงินนั้นพอดีหนึ่งแวบที่เหลือบเห็นนี้พลันทำให้ผู้อาวุโสหัวเสือขนลุกซู่ทั้งตัวแม้แลเห็นใบหน้าในแสงสีเงินนั้นกับตาแต่เขาไม่กล้ามั่นใจนี่ใช่เจตนาของฝ่ายตรงข้ามจงใจให้เขาฉุดดึงพละกำลังระดับปรมาจารย์ยุทธมาที่ร่างตนหรือไม่ ความคิดนี้ดำรงอยู่เพียงชั่วขณะจากนั้นเขาแลเห็นรอยยิ้มพราวผุดขึ้นบนหน้านั้นจริงๆเป็นตัวจริงเหรอ มองเห็นใบหน้านั้นเผยแววรู้สึกเยี่ยงมนุษย์ออกมาในสมองของผู้อาวุโสหัวเสือลั่นเปรี้ยดุจฟ้าฟาดไม่ละล้าละลังอีกถ้ามือพอขยับพละกำลังระดับปรมาจารย์ยุทธที่หมุนเวียนระหว่างสามคนก็โหมทะลักเข้าสู่ในกายอย่างรวดเร็วเด็กน้อยจงออกมารับความตาย รู้สึกถึงพละกำลังที่โหมทวีเฉียบพลันในกายผู้อาวุโสหัวเสือปั้นหน้าดุร้ายแผดคำรามกราดเกรี้ยว แสงโลหิตก่อตัวเหนือกำปั้นอย่างรวดเร็วห่วงกระพริบตาผนึกเป็นเสียงพยัคฆ์ขนาดมหึมาอาปากพยัคฆ์กว้างกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งเขี้ยวฟันอันแหลมคมคล้ายมีพลังงานมหาศาลกระนั้นไม่ว่าสิ่งใดถูกขบกัดเข้าล้วนจะแหลกลานเป็นผุยผงในพริบตาผู้คนสุดคณานับจับจ้องสังเวียนสัประยุทธ์แห่งนี้แต่เมื่อพวกเขาพบว่าพลังสภาวะของผู้อาวุโสหัวเสือโหมทวีพรวดพราดก็ทราบว่าเขาดึงพละกำลังระดับปรมาจารย์ยุทธขุมนั้นไปโดยเหตุนี้สายตาทุกคู่จึงรวมกันอยู่ที่เงาแสงสีเงินเบื้องหน้าเขา หากหนึ่งหมัดนี้จู่โจมเข้าเป้าเช่นนั้นไม่ว่าเซียวเหยียนจะแข็งแกร่งปานใดอย่างน้อยก็ต้องเจ็บฉกรรจ์คาที่ บนป้อมปราการยามนี้หัวใจของพวกไฮโปตงลอยสูงถึงคอหอยคนไม่น้อยถึงกับหน้าแดงก่ำเพราะสะกดกลั้นลมหายใจชั่วขณะนี้หนึ่งกำปั้นของผู้อาวุโสหัวเสือคือจุดรวมสายตาของผู้คนทั้งหมดภายใต้สายตาจดจ่อนับไม่ถ้วนหนึ่งหมัดสุดสะพรึงของผู้อาวุโสหัวเสือพกพาพละกำลังมหาศาลต่อยอัดเงาแสงสีเงินในที่สุด พว หนึ่งเสียงกระทบเนื้อหนังทึบๆแพร่ดังขึ้นในบัดดลสีหน้าทุกคนบนป้อมซีดเผือดทันตาต่อยโดนแล้วจริงหรือ กำปั้นเสียนพยัคฆ์อัดกระแทกแสงสีเงินอย่างจังทว่าพริบตาที่เสียงทึบๆนั้นดังขึ้นผู้อาวุโสหัวเสือกลับหน้าเสียในบัดดลสุ้มเสียงแหลมสูงเพราะความตื่นเต้นจัดระวังนี่คือตัวปลอมเขาเร่งถ่ายทอดพละกำลังระดับปรมาจารย์ยุทธออกไปหวังว่าผองพวกทั้งสองจะได้รับพละกำลังทันท่วงทีได้ยินเสียงตะโกนแหลมสูงของเขาผู้อาวุโสอีกสองคนพลันหน้าเปลี่ยนสีผู้อาวุโสหัวหมีตั้งสติได้ก่อนชั่วขณะที่เงาแสงสีเงินจวนเจียนประชิดกายเร่งฉุดดึงพละกำลังระดับปรมาจารย์ยุทธที่หมุนเวียนระหว่างสามคนเข้าสู่ในกายปานสายฟ้าแลบ จากนั้นไม่แม้แต่จะคิดก็จู่โจมหนึ่งท่ากำปั้นแห่งระดับปรมาจารย์ยุทธออกไปอย่างหักโหมสวบ กำปั้นต่อยเข้าเงาแสงสีหน้าผู้อาวุโสหัวหมีแปลเปลี่ยนเป็นคำรบสองตะโกนยังเดือดดาลเจ้าสามระวังนี่ก็ปลอมร่างตนอยู่ตรงหน้าเจ้า ผู้อาวุโสหัวสิงทำหน้าปั้นยากเป็นพิเศษเพราะชั่วขณะนี้เงาแสงสีเงินประชิดถึงตัวเขาหมดหนทางตอบโต้ใดๆแต่เมื่อรู้สึกได้ว่าพละกำลังระดับปรมาจารย์ยุทธกำลังเข้าสู่ในกายยังไม่ทันได้บังคับบัญชาเงาแสงนั้นก็ซัดใส่ร่างตนถนัดถนีเปรี้ยง เสียงระเบิดปานฟ้าฟาดก้องดังจนแก้วหูสะเทือนคลื่นอัศนีสุดสยองซัดตลบทันใดเหนือเวหาเงาคนสายหนึ่งพ่นโลหิตคำโตตามด้วยร่วงดิ่งพสุธาดังสกุณาปีกหัก ทั่วบริเวณเงียบสนิทโดยเฉพาะเมื่อสายตาทุกคู่ไปกองรวมกันที่ศีรษะของคนผู้นั้นต่างพากันตื่นตะลึงตาค้างเนื่องเพราะคนที่เจ็บหนักหาไม่ใช่ผู้อาวุโสหัวสิงอย่างที่ผู้คนคาดคิดและไม่ใช่ผู้อาวุโสหัวหมีที่ลงมือจู่โจมเป็นคนที่สองแต่เป็นผู้อาวุโสหัวเสือที่ลงมือเป็นคนแรกซ้ำยังต่อยโดนเงาแสงสีเงินสายนั้นความชะงักงันดำเนินอยู่อึดใจหนึ่งสายตาทั้งหมดเคลื่อนขึ้นทันใดจากนั้นทุกคนแลเห็นบุรุษหนุ่มชุดดำที่กำลังหอบหายใจหนักหน่วงเวลานี้เกราะอัคคีตรงหน้าอกเซียวเหยียนแตกทลายสิ้นเชิงบนทรวงอกมีรอยกรงเล็บพยัคฆ์สีแดงฉานรอยหนึ่งและมุมปากมีเลือดสดไหลปรี่ ฝูงชนนับไม่ถ้วนรวมทั้งผู้อาวุโสมู่หลันสองคนที่เหลือต่างตะลึงมองบุรุษหนุ่มชุดดำ จิตใจปั่นป่วนดุจคลื่นคลั่งเห็นได้ชัดว่าเงาแสงสีเงินหนึ่งในสามสายที่โถมปราดไปทางผู้อาวุโสหัวเสือคือร่างตนของเซียวเหยียนจริงๆส่วนอีกสองสายคือร่างมายาใครก็คิดไม่ถึงเซียวเหยียนยินยอมโดนต่อยหนึ่งหมัดเพื่อใช้วิธีการที่คนรอบข้างไม่รู้มาพรางตาผู้อาวุโสหัวเสือจากนั้นขณะอีกฝ่ายกำลังถ่ายเทพลังระดับปรมาจารย์ยุทธออกไปค่อยเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงออกมาและจู่โจมหนึ่งท่าอุกฉกรรจ์ส่วนเงาซ้อนสองสายนั้นก็คือเหยื่อล่อให้สองคนที่เหลือ ฉุดดึงพลังระดับปรมาจารย์ยุทธไปนั่นเอง กลอุบายนี้ไม่นับว่าล้ำลึก แต่เป็นวิธีต่อกรศัตรูระดับชั้นนี้ เท่าที่จะขบคิดออกมาได้ในเวลาจำกัด ไม่อาจไม่กล่าวว่าประสบการณ์ต่อสู้ของคนผู้นี้น่ากลัวจริงๆ เทียบกับอาการตื่นตะลึงตาค้างของคนอื่นๆ สองเฒ่าหมู่หลันยิ่งเหน็บหนาวในทรวง พวกเขาตระหนักชัดอย่างยิ่ง ต่อให้เซียวเหยียนแยกร่างเป็นสามแล้วลอบโจมตี พวกเขาก็มีความมั่นใจว่าสามารถส่งต่อพละกำลังระดับปรมาจารย์ยุทธแก่คนถัดไปได้ทัน แต่ในขณะที่อีกฝ่ายปรากฏกายกระทันหัน ก็เหมือนกับเมื่อครู่นี้ หลังจากผู้อาวุโสหัวเสือใช้สอยพละกำลังระดับปรมาจารย์ยุทธสำเร็จ ยังมีเวลาส่งต่อให้กับผู้อาวุโสหัวหมี หากคำนวณเช่นนี้ ในความน่าจะเป็น3ส่วน พวกเขามีความเป็นไปได้ ที่จะจัดการเซียวเหยียนถึง2ส่วน แต่หันดูฝั่งเซียวเหยียนกลับมีความเป็นไปได้ ที่จะเปิดฉากโจมตีอย่างแท้จริงแค่1ส่วน ทว่าผู้ใดก็คิดไม่ถึงว่าเซียวเหยียนจะยอมโดนหนึ่งหมัด ตบตาผู้อาวุโสหัวเสือด้วยท่าร่างพิสดาร และเมื่อพละกำลังระดับปรมาจารย์ยุทธขุมนั้น ถูกอีก2คนฉุดดึงไปคอยจู่โจมด้วยหนึ่งท่าพิฆาตอย่างแท้จริง แม้คราวนี้ต้องบาดเจ็บเป็นค่าตอบแทน แต่เขากลับซัดผู้อาวุโสหัวเสือถึงขั้นเจ็บหนักปางตาย และสองเท่าหมู่หลันที่สูญสิ้นไตรอสูรทมิฬก็เหลือพลังฝีมือแค่ระดับมหาราชันยุทธขั้นสุด ซึ่งสำหรับเซียวเหยียนแล้ว พลังคุกคามของสองคนร่วงดิ่งเหว ผลการสับประยุทธ์สนามนี้เป็นที่ตัดสินเรียบร้อย เหนือป้อมกำแพงพวกไฮโปตงตะลึงลานได้ครู่หนึ่ง จึงถอนใจหนักๆใช้มือเช็ดหน้าผากพบว่าชุ่มไปด้วยเหงื่อเย็น เจ้าหนุ่มนี่ ใจกล้าเกินไปแล้ว ไฮโปตงกลืนน้ำลายอีกอึกหนึ่งยังสถานขวัญไม่หาย เจียสิงเทียนหัวเราะคืนกล่าวว่า หนุ่มสาวยุคนี้ใจถึงจริงๆ ถ้าเปลี่ยนเป็นข้าไม่มีทางกระทำเรื่องเช่นนี้เด็ดขาด เสี่ยวติ่งที่นั่งบนเก้าอี้รถเข็นถอนใจโล่งอกเช่นกัน ร่างระทวยลงไปพิงพนักเก้าอี้หลังจากเขม็งเกรงอยู่นาน พึมพำว่า สถานการณ์เลวร้ายในวันนี้ นับว่าคลี่คลายแล้ว ได้ยินเช่นนั้น พวกไฮโปตงต่างพยักหน้า เหตุที่สามผู้เฒ่ามู่หลันน่าเกรงขาม เพราะพวกเขาสามารถประสานกำลังกันสำแดงเคล็ดวิชาไตรอสูรทมิฬ เพิ่มพลังฝีมือถึงขั้นเทียบเท่าผู้แกร่งกล้าระดับปรมาจารย์ยุทธทว่าเวลานี้หนึ่งในสามผู้อาวุโสได้ถูกเซียวเหยียนโจมตีบาดเจ็บสาหัส พวกเขาย่อมไม่มีทางสำแดงไตรอสูรทมิฬถึงขอบเขตสูงสุดได้ และเมื่อใดที่ไร้ซึ่งพละกำลังแห่งเคล็ดวิชาชนิดนี้ ผู้อาวุโสหุบเขามู่หลันสองคนที่เหลือ ก็เป็นแค่มหาราชันยุทธขั้นสุดเท่านั้น และด้วยพลังฝีมือของเซียวเหยียน ต่อให้เวลานี้ได้รับบาดเจ็บเช่นกัน แต่ใครจะต่อกรผู้อาวุโสระดับมหาราชันยุทธขั้นสุดสองคน แน่นอนว่าปลอดโปร่งกว่าการรับมือระดับปรมาจารย์ยุทธเป็นอันมาก ที่สำคัญก็คือ เขาไม่ใช่แค่นวงเหนี่ยวสามผู้เฒ่ามูหลันได้ ยังจัดการ1 ใน 3จนหมดสภาพ การต่อสู้ของเหมยตู้ซากับเย่ลั่วเทียน จะไม่มีผู้ใดเข้าไปเกะกะขวางทางอีก อาศัยพลังฝีมือของเหมยตู้ซา การเอาชนะเยี่ยนลั่วเทียนเป็นเพียงปัญหาด้านเวลาเท่านั้น เมื่อใดที่สามผู้เฒ่ามูหลัน และเยี่ยนลั่วเทียนล้วนปราชัย วิกฤตของจักรวรรดิเจียหมาไม่เพียงจะบรรเทาเบาบางในบัดดล ยิ่งกว่านั้นยังสร้างความเสียหายแก่สามค่ายสำนักอย่างใหญ่หลวง คิดถึงจุดนี้ ในแววตาผู้คนบนป้อมกำแพง อดฉายแววปรีดาขึ้นมาไม่ได้1 ปีที่ผ่านมา พวกเขาถูกสามค่ายสำนักพันธมิตรคุกคามจนงัวหัวไม่ขึ้นแล้ว หากยังเพลี่ยงพล้ำเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆ จุดจบสุดท้ายคงหนีไม่พ้นประเทศชาติล่มสลาย และผู้ที่ฉุดดึงพวกเขาออกมาจากความท้อแท้สิ้นหวัง ก็คือเด็กหนุ่มที่กล้าเอาชีวิตเข้าแลกคนนั้น เขาเอาชีวิตเป็นเดิมพันกับความอยู่รอดของจักรวรรดิเจียหมา เดิมพันกับบทลงเอยที่คนนับไม่ถ้วนต้องพลัดที่นาคาที่อยู่ เย่เมยยกมือขึ้นป้องริมฝีปากแดงสด ในตางูอันเย้ายวนคู่นั้นทอประกายสะทกสะท้าน การสับประยุทธ์สุดระทึกที่ดึงดูดสมาธิผู้คนมากมายทำให้หัวใจของนางลอยสูงถึงคอหอยเช่นกัน แต่ยังดี การต่อสู้ที่ตื่นเต้นเร้าใจฉากนี้ เซียวเหยียนยังคงยืนตระหง่านด้วยบุคลิกแห่งผู้ชนะตลอดมา
เจ้าหมอนี่ มิน่าองค์ราชินีจึงเชื่อมั่นในตัวเขาถึงเพียงนี้ ที่แท้ก็เก่งกาจไม่เบา
เย่เมยพึมพำมองดูบุรุษหนุ่มชุดดำที่มุมปากมีหยาดเลือดสายหนึ่ง แต่วางคิ้วกลับแฝงแววหยิ่งผยองแห่งวัยหนุ่มรางๆ ความรู้สึกแปลกๆชนิดหนึ่งผุดขึ้นกลางใจอย่างสุดระงับ ผู้ใดสามารถคาดคิด หนุ่มน้อยที่เคยถูกนางไล่ล่าหัวซุกหัวซุนกลางทะเลทรายในปีนั้น บัดนี้กลับกลายเป็นผู้นำองค์กรที่ทรงอิทธิพลสูงสุดของจักรวรรดิเจียหมา และเป็นบุคคลที่ชาวเจียหมาให้การเคารพยกย่อง ความก้าวหน้าของเขาจะรวดเร็วเกินไปแล้ว รวดเร็วจนผู้คนรู้สึกตาลาย ขณะที่ผู้อาวุโสหัวเสือได้รับบาดเจ็บร่วงหล่นจากเวหา วงต่อสู้ของเหมยตู้ซากับเยี่ยนลั่วเทียนหยุดชะงักเพราะเหตุนี้เช่นกัน เยี่ยนลั่วเทียนตวาดอย่างฉุนเฉียว ผู้อาวุโส3คนของหุบเขามู่หลัน ถึงกับถูกระดับมหาราชันยุทธคนหนึ่งซัดสะบักสะบอมปานนี้ ไม่ใช่บอกว่าจัดการได้ใน10กระบวนท่าหรอกหรือ ต่างจากเย่ลั่วเทียน แววตาเหมยตู้ซาทอประกายลิงโลดช้อนสายตาเล็กน้อย มองดูบุรุษหนุ่มชุดดำที่ยืนไพล่หลังอยู่ลิบๆ ดวงเนตรอ่อนละมุนขึ้น หนุ่มน้อยที่ตนแค่เงื้อมือก็คร่าชีวิตได้เมื่อหลายปีก่อน ห่วงไม่รู้เนื้อรู้ตัว ได้เติบโตถึงขั้นที่สามารถทาบรัศมีแห่งผู้แกร่งกล้าระดับปรมาจารย์ยุทธได้แล้ว ชั่วขณะนี้ ต่อให้เป็นเหมยตู้ซาผู้เย่อหยิ่งถือดี ก็ยังต้องยอมรับ ระยะความต่างระหว่างเซียวเหยียนกับนางกำลังขยับใกล้เข้ามาด้วยความเร็วที่ชวนให้ผู้คนอ้าปากตาค้าง ไม่แน่ว่าวันหนึ่งวันใดข้างหน้า เขาจะเหนือล้ำกว่าตนอย่างแท้จริง และถึงตอนนั้น ตามกฎที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรของเผ่านาคา สามีของราชินีเหมยตู้ซา จำเป็นต้องมีพลังฝีมือแกร่งกล้าวกว่านาง คิดถึงเรื่องนี้นวลแก้มเย็นชาของเหมยตู้ซาพลันแดงเรื่อตามด้วยสีหน้ารันจวนใจทำให้เยี่ยนลัวเทียนที่กำลังโมโหแทบเต้นต้องกลืนน้ำลายอึกใหญ่ สายตาจับนิ่งบนใบหน้างามหยาดของเหมยตู้ซาได้ครู่หนึ่ง เยี่ยนลัวเทียนพลันสะดุ้งเฮือกเมื่อรู้สึกได้ถึงสายตาโหดเหี้ยมไม่ปราณีคู่หนึ่งพุ่งตรงมา ที่แท้ราชินีเหมยตู้ซากำลังจ้องเขม็งด้วยแววตาเลือดเย็นโดนจ้องโดยสายตาดุจอสรพิษเช่นนี้เยี่ยนลัวเทียนเริ่มลุกลนขึ้นมาขณะจะเคลื่อนไหวกลับปรากฏรังสีเย็นจัดสายหนึ่งพุ่งยิงมา
จงทิ้งลูกตาไว้ที่นี่เถอะ
รับรู้ถึงความอำมหิตของเหมยตู้ซาเยี่ยนลัวเทียนคุ้นครึ่งเล็กน้อยสตรีนางนี้จิตใจโหดเหี้ยมผิดมนุษย์จริงๆนึกในใจเช่นนี้เยี่ยนลัวเทียนบังคับร่างโถมปราดเข้าหาแม้รู้แก่ใจว่าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเหมยตู้ซาแต่ท่ามกลางสายตาธารกำนันเขาในฐานะเจ้าสำนักหานทองคำมิอาจล่าถอยโดยง่าย ขณะการสับประยุทธ์ของเหมยตู้ซาและเยี่ยนลัวเทียนเข้าสู่จุดเดือดอีกครั้งผู้อาวุโสหัวเสือที่ร่วงและลิ่วจากฟ้ากลับถูกลำแสงหลายสายนอกด่านบินโฉบมารับไว้จากนั้นถอยกลับเข้ากองทัพอย่างเร่งร้อนเซียวเหยียนมองดูผู้อาวุโสหัวเสือที่ถูกรับกลับไปด้วยแววตาชื่นชาในใจรู้สึกเสียดายอยู่บ้างนึกไม่ถึงบัวเพลิงที่หลอมประสานด้วยไฟวิเศษสองชนิดภายใต้การระเบิดระยะประชิดปานนี้ยังคงไม่อาจเด็ดชีพอีกฝ่ายได้ แต่แม้จะไม่ถึงตายหากก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสต้องใช้เวลารักษาตัวอีกนานและอาจจะเหลืออาการแทรกซ้อนตลอดชีวิตเพราะจะอย่างไรบัวเพลิงพุทธาภิโรธก็ไม่ใช่ทักษะยุทธธรรมดาทั่วไปเซียวเหยียนเลื่อนสายตาขึ้นช้าๆสุดท้ายหยุดลงบนร่างผู้อาวุโสหุบเขามู่หลันสองคนด้านตรงข้ามเสียยิ้มมุมปากสูญเสียความร่วมมือจากคนที่สามไปประสิทธิภาพของไตรอสูรทมิฬเริ่มตกต่ำอย่างเห็นได้ชัดนี่เพิ่งผ่านไปไม่นานหัวสัตว์ที่ผนึกจากพลังงานสีเลือดบนศีรษะของทั้งสองก็เริ่มพลาเลือนมากแล้ว ผู้อาวุโสสองคนถลึงมองเซียวเหยียนอย่างดุร้ายเคล็ดวิชาไตรอสูรทมิฬถูกเจ้าเด็กอมมือที่อยู่แค่ระดับมหาราชันยุทธคนหนึ่งหักล้างต่อหน้าธารกำนันทำให้พวกเขาอับอายขายหน้าถึงที่สุดวันหน้าจะกลับเข้าหุบเขาต่อให้ไม่มีใครกล้าพูดต่อหน้าแต่ลับหลังต้องมีวาจาเสียดสีเรื่องนี้แน่นอนและวาจาเยาะหยันที่พวกเขาได้รับเมื่อกลับไปก็คือเจ้าหนุ่มชุดดำตรงหน้านี้เป็นผู้กำนันให้
ผู้เฒ่าทั้งสองขาดพรรคพวกไปคนหนึ่งไม่ทราบว่าไตรอสูรทมิฬยังใช้การได้หรือไม่
เซียวเหยียนยิ้มเย้ยเมื่อแลเห็นสีหน้าบูดบึ้งของสองเฒ่า
เจ้าเด็กน้อยที่ดีแต่ใช้วิชานอกรีตก็แค่โชคดีชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นมีอันใดน่ายิ้มย่องฝ่ามือเมื่อครู่นี้คิดว่าคงเจ็บหนักไม่เบากระมัง
ผู้อาวุโสหัวหมีเข่นเขี้ยว
ไม่เท่าไร
ยังทนได้จนกว่าจะจัดการพวกท่านเสร็จ เซียวเหยียนยิ้มกล่าว อาการบาดเจ็บเท่านี้ เทียบเมื่อครั้งต่อสู้กับหยุนซาน เรียกได้ว่าต่างกันราวฟ้ากับดิน
เจ้าเด็กหลงตัวเองต่อให้ขาดไปคนหนึ่งเราสองคนก็กำจัดเจ้าได้เช่นกันรอจับตัวให้ได้ก่อนจะทุบกระดูกเจ้าให้เละดูว่าเจ้าจะหนีได้เร็วปานนั้นอีกหรือไม่
ผู้อาวุโสหัวสิงกล่าวด้วยน้ำเสียงเครียดแค้นพยาบาทได้ยินวาจาอำมหิตนี้เซียวเหยียนเริ่มโคจรปราณยุทธทันทีพลันปรับเปลี่ยนท่ามือห่วงฝ่ามือกวัดแกว่งทิ้งเงาซ้อนเป็นสายๆเห็นเซียวเหยียนสำแดงท่ามือสองผู้เฒ่าหุบเขามู่หลันพลันสะกดลมหายใจตั้งมั่นสมาธิเมื่อครู่ขาดทุนปนปีหากยังดูแคลนคู่ต่อสู้อีกนั่นเรียกว่าตัวโง่งมที่แท้จริงเซียวเหยียนแค่นหัวเราะคำหนึ่งท่ามือทวีความฉับไวด้วยพลังฝีมือตอนนี้หากเขาสำแดงตราเบิกบรรพตเต็มพิกัดแต่แกสองคนนี้ต้องกระอักแน่จังหวะที่ตราฝ่ามือของเซียวเหยียนกำลังจะระเบิดออกทันใดนั้นปรากฏเสียงอินทรีกูร้องแต่ไกลได้ยินเสียงกูร้องนั้นทุกคนเว้นแต่เซียวเหยียนต่างสีหน้าแปรเปลี่ยนพวกไฮโปตรงบนป้อมกำแพงยิ่งปั้นหน้าเครียดจัด
นางไม่ใช่พักฟื้นอยู่หรือฉะไหนโผล่มาอีกแล้ว
ฟังนิทานแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องนาราด้วยครับ